ถ้าคนไม่เคยใช้นะแต่ส่วนมากคนทางใต้เราคนไทยเราเนี่ยคนมันจะจะลองหมดอะ ไม่หายสงสัยดีอย่างนั้นอย่างนี้ดูแต่ผมใช้ตั้งหกคันใช่ไหม ไม่เป็นไรใช่ไหมเออบางคนก็น่าสนใจว่าอย่างนายหัวใช้ตั้งหกคันและ XCMG แกไม่เปลี่ยนยี่ห้ออื่นเลย ชื่อสังคมวิเชียรวงศ์ปัจจุบันทำธุรกิจเกี่ยวกับโลจิสติกส์ แล้วก็เป็นธุรกิจอุตสาหกรรมของ ไม้ยางพาราทางเราเนี่ยไป ไปเหมาสวนเหมาแปลงมาเองไปซื้อสวนจากชาวบ้านมาหรือจากบริษัทแล้วก็เราไปมีคนงานมีลูกน้องมีทีมงานส่งที่โรงงานแล้วมาแปรรูป ที่โรงงานที่ว่าเราเปิดนี่อยู่พูดห้าคือเหมือนกับครบวงจรก็ว่าได้ XCMG สี่ห้าหก เจ็ด เจ็ดคัน โฟล์คลิฟต์หนึ่ง แล้วก็สามห้า ยู หนึ่ง แล้วก็ เอ็ก เอ หนึ่งสามห้า ดี ห้า ห้าคัน XCMG หลักๆก็อยู่หน้าฮานก็ที่ว่าเราไปเหมาแปลงทำไม้มาแล้วก็ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่โรงงาน อีกส่วนหนึ่งก็ใช้กับโลจิสติกหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนสามห้า ยู ก็อยู่ในสวนพวกตัดหญ้าพวกไอ้ขุดท่อวางท่อประปาน้ำประปาน้ำประปาอะไรเนี่ย เอ็ก เอ หนึ่งสามห้า ดี พ่อไปหาข้อมูลมาแล้วหนึ่งสามห้า ดี นี่มัน <coughs> เล็กก็ไม่เล็ก ใหญ่ก็ไม่ใหญ่มันเข้ากลางพอดีกับงานที่เรา ทำอยู่
ใช้แมคโครคีบไม้ครับคีบไม้ขึ้นกับรถรถบรรทุกวันหนึ่งก็ ขั้นต่ำก็ประมาณสองพ่วงฮะสองพ่วงก็หกสิบตันเชื้อเพลิงเติมเป็นถังครับถังหนึ่งใช้ได้ประมาณสามวันทำทั้งวันนะครับ
ใช้มากี่ชั่วโมงแล้วอะพี่
รู้สึกว่าห้าพันผ่านไปแล้วครับทุกคัน เรื่องการดูแลจากทางศูนย์บริการก็ตามระยะตามระยะที่แจ้งมาที่ทางศูนย์แจ้ง
การบริการครั้งแรกๆก็ที่ผ่านมาก็โอเคทุกครั้งเซลล์ทุกครั้งที่มาก็ถ้าคันหนึ่งสิบก็ให้เต็มทุกครั้งตลอดทุกคนที่มาของไอของพนักงานของ XCMG การดูแล พี เอ็ม สมมติว่าทางเซลล์เขาสั่งว่าห้าก่อนก่อน จะเหลือห้าสิบชั่วโมงสุดท้าย ให้แจ้งไปทางบริษัทได้เลยแต่ทางบริษัทตอบว่าไม่เป็นไรพี่ ห้าสิบชั่วโมงก่อนหรือหลังเขาจะมาในระหว่างช่วงนั้นแหละก่อนหรือหลังห้าสิบชั่วโมงที่ว่าขาดเกินไป XCMG หนึ่งประหยัดน้ำมันสองประหยัดค่าใช้จ่ายการสึกหรอน้อยสามมันก็ความคงทนมันก็เยอะ XCMG นะ XCMG ต้องชนะแม็กซิน